สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว moderoid Shin Getter 1 จากค่ายกูสมายตัวนี้ก็จะเป็นสินค้าตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับของทางกูสมายซึ่งได้เพิ่งปล่อยข่าวมาก่อนหน้านี้นะครับว่าจะมีตัวของ Shin Getter 1 ซึ่งเป็นการ co กันของทาง moderoid และตัวของทาง Sentinel หรือต้องพูดอย่างว่าตัวของทางกูสมายและ Sentinel นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นการ co กันที่แปลกใจมากนะครับแต่ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องดีเลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่มีการ co กันของสองค่ายตัวสินค้าที่ออกมาเนี่ยบอกเลยว่าประทับใจมากๆเลยนะครับซึ่งส่วนตัวกับเจ้าตัวของ Shin Getter ตัวนี้เนี่ยตอนแรกผมก็ไม่ได้กะจะเก็บนะฮะกะจะ pre มาเพื่อปล่อยนะครับแบบ pre ขายอะแต่หลังจากที่ผมได้เห็นตัวจริงนะครับที่ชาวต่างชาติหรือว่าคนญี่ปุ่นเขารีวิวเนี่ยต้องบอกเลยว่าเจ้า Shin Getter เนี่ยมันสวยจริงๆผมเลยเปลี่ยนใจนะครับว่าไม่ขายแล้วนะครับคือจะเก็บเลยเพราะว่ามันสวยมากๆเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าหลังจากที่ใครได้เห็น detail เจ้าตัวนี้แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่ามันต้องรักนะครับต้องรักเจ้าตัวนี้แน่ๆนะครับกับเจ้าตัวของ moderoid Shin Getter 1 นะครับซึ่งเพื่อไม่การไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเมื่อประกอบ Shin Getter 1 ตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยเจ้าตัว Shin Getter 1 จะมี detail ที่จัดขนาดไหนนะครับมีจุดขยับมี accessory อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยนะครับและนี่คือหน้าตาของเจ้า moderoid Shin Getter 1 เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ในส่วนของตัวงานเมื่อประกอบเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามี detail ที่ค่อนข้างละเอียดแล้วก็เยอะมากๆเลยกับเจ้าตัวนี้รวมถึงในเรื่องของการประกอบเจ้าตัวของ Shin Getter เองก็ยังคงเป็นการประกอบแนวเชิงพื้นฐานคือประกบซ้ายขวาหน้าหลังตามเคยแต่จะมีจุดที่เพิ่มมาและผมชอบมากๆเลยคือในส่วนของดวงตาของเจ้า Shin Getter เนี่ยมันจะมีตาดำ นะฮะซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับแสงแล้วกันเพื่อจะได้เห็นชัดๆอ่ะมันจะมีตาดำอยู่นะครับซึ่งเจ้าตัวของทาง moderoid หรือคูสมายเนี่ยเขาแก้ปัญหาด้วยการทำชิ้นส่วนที่มีการ mark ในส่วนของตาดำไว้ละเพียงแค่คุณประกอบส่วนหัวให้เสร็จแล้วนะครับแล้วจากนั้นก็เอากันดั้ม marker เนี่ยแต้มในส่วนที่เป็นรูเว้าที่เขาทำการ mark ให้เนี่ยตัวของเจ้า Shin Getter ก็จะออกมาได้สมบูรณ์นะฮะซึ่งจุดนี้เป็นอีกหนึ่งส่วนของการประกอบที่ผมชอบมากนะครับคือค่อนข้างเป็นการประกอบที่รอบคอบแล้วก็ เหมือนกับมีการทำให้ตัวโมเนี่ยมันสมบูรณ์เองเลยโดยไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเติมนะครับซึ่งจุดนี้ผมชอบมากๆเลยนะกับการที่เขาทำ marker ของดวงตามาให้นะฮะก็หวังว่าถ้าทำตัวของโมเดลตัวของพวก Figurine แนวผู้หญิงอะไรเงี้ยของทางค่ายบันไดเนี่ยก็น่าจะเอาจุดนี้ไปปรับเพิ่มบ้างเช่นการทำใบหน้าเปล่าให้มีการ mark ของดวงตามาอะไรเงี้ยมันก็น่าจะประกอบง่ายขึ้นนะครับอันนี้ผมเห็นมานะก็ยังไม่เคยลองเล่นกับตัวเองแต่ก็อยากให้ทำแบบนี้นะครับแบบทางของคูสมายเนี่ยนะมันจะได้มีใบหน้าที่ดูสวยดูหล่อเท่นะครับตามกล่องเนาะอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการประกอบแล้วก็ detail ทั้งหมดซึ่งก็ไม่ต้องพูดอะไรมากในเรื่องของ detail นะครับก็เรียกได้ว่าทั่วตัวของเจ้า Shin Getter 1 เนี่ย detail mechanic พึบเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่อง detail ผมเงียบไว้เลยดีกว่าให้ดูกันเองนะเยอะจริงๆนะครับผมมาดูในส่วนของจุดขยับของเจ้า Shin Getter กันดีกว่าโดยรวมนะครับตัว Shin Getter จุดขยับทั้งหมดก็จะมีด้วยกันประมาณนี้ หัวนะครับสามารถเงย นะครับ สามารถเงยก้มได้นะครับผมเงยก้มได้ปกติหันซ้ายหันขวาได้ปกตินะครับผมแล้วก็แขนหมุนได้360องศาการกางแขนจะกางแค่ส่วนตรงนี้นะครับโดยกางแขนนะจะกางได้ประมาณนี้นะครับนี่กางได้สุดประมาณนี้เลยงอแขนเข้าข้างในตัวของหุ่นได้ประมาณนี้นะครับข้อมือกระดกเข้าหมุนได้นะครับ แล้วก็ มีการหมุนต้นแขนได้นะครับตรงนี้สามารถหมุนได้นะ ช่วงตัวอันนี้ช่วงตัวที่เซอร์ไพรส์มากเนื่องจากตัวของชินเกตเตอร์แบ่งเป็น3ส่วนนะครับเลยทำให้ตัวหุ่นเนี่ยมันสามารถ ก้มตัวได้ขนาดนี้นะครับนี่ก้มตัวเงยตัวได้เยอะเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีของเจ้าชินเกตเตอร์ตัวนี้นะครับ ขา ก็ สามารถที่จะกางออกนะครับได้ขนาดนี้อันนี้สุดแล้วนะครับเนื่องจากว่า จอยช่วงขาเนี่ยมันไม่สามารถดึงลงได้มันก็จะติดประมาณนี้นะฮะ ไปข้างหน้าได้สุดๆประมาณนี้สามารถหมุนต้นขาได้ปกตินะครับงอขาเข้าข้างในได้สุดๆขนาดนี้เลยนะครับผมข้อเท้านะครับบิดได้นะบิดซ้ายบิดขวาได้หมุนซ้ายหมุนขวาได้ปกติ ยกขึ้นยกลงได้นะครับ แล้วก็ ตัวของปีกนะฮะตัวของปีกของเจ้าชินเกตเตอร์ ก็สามารถจะกางออกได้ สูงสุดขนาดนี้นะครับนี่ นะฮะ นี่ติดแล้วนะแล้วก็สามารถบิดในส่วนของตัวปีกได้นะครับ โดยรวมจุดขยับทั้งหมดของชินเกตเตอร์ก็จะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้นะครับผม ต่อจากนี้เดี๋ยวเราจะไปชมในส่วนของ Accessory ของเจ้า moderoid Shin Getter กันว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับกับเจ้าตัวของ model kit ตัวนี้ในส่วนของ Accessory ของตัว Shin Getter ก็จะมาให้ด้วยกันทั้งหมดประมาณนี้โดยชิ้นแรกก็คือในส่วนของมือมือเนี่ยก็จะมาทั้งหมดด้วยกัน4แบบคือมือกำที่ติดกับตัวโมมือแบปกตินะครับสำหรับทำท่าต่อสู้ แล้วก็มือสำหรับทำท่าโซน่าซันชัย แล้วก็จะมีมือสำหรับทำการจับอาวุธหรือว่าจับตัวของ Getter Tomahawk ก็จะมาให้ทั้งหมดด้วยกัน4แบบ แล้วก็จะมีตัวของ Getter Tomahawk Lancer หรือจะเรียก Getter Tomahawk สั้นๆก็ได้มาให้1อันนะครับซึ่งในส่วนของตัวด้ามยาวๆเนี่ยมาให้ทั้งหมดอันเดียวแล้วก็จะมีหัวมาให้เปลี่ยนถึง3แบบซึ่งก็จะมีหัวแหลมๆแบบนี้หรือว่าหัวตอนแรกที่โผล่มาแล้วก็จะมีในส่วนของหัวแบบเคียวนะครับมาให้เปลี่ยนด้วย แล้วก็จะมีตัวของหัวแบบโทโมฮอคปกตินะครับซึ่งเจ้าหัวโทโมฮอคปกติเนี่ยมันสามารถจะมีลูกเล่นเสริมอีกก็คือว่าตัวของใบมีด นะของตัวขวานเนี่ยสามารถถอดออกมาได้อีกเพื่อมาให้ตัวของมือจับอาวุธ สามารถถือเป็นส่วนของขวานสั้นได้อีกนะฮะก็ถือได้ว่าตัวของ moderoid Shin Getter Sentinel เนี่ยก็จะมีลูกเล่นแล้วก็มี accessory ทั้งหมดประมาณนี้นะครับก็โดยรวมเลยนะครับของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเฉยๆนะสำหรับเรื่องของตัวโมนะครับก็คือว่าไม่ได้มีอะไรว้าวนะฮะก็คือแค่มันเป็นตัวของ Getter 1ตัวเฉยๆนั่นแหละแค่มี detail ที่สวยอะไรประมาณนี้เท่านั้นนะครับแต่ในส่วนของลูกเล่นการประกอบรวมร่างอะไรเงี้ยมันไม่มีก็ค่อนข้างเฉยๆไปแต่ส่วนที่ผมชอบเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของดีไซน์ของมันความเป็นตัวของหุ่นยนต์ที่มี detail mechanic เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในส่วนเนี้ยใครที่เน้นความสวยนะครับตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะฮะโอเคนะครับก็ขอพูดทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก่อนที่เราจะไปฟังสรุปแล้วก็ชมภาพ action ต่างๆของเจ้า moderoid Shin Getter 1 นะครับจบไปแล้วนะครับกับการรีวิว moderoid Shin Getter 1 เป็นยังไงบ้างครับกับเจ้า model kit ตัวนี้ชอบกันหรือเปล่าเอ่ยส่วนตัวเนี่ยต้องบอกว่าผมชอบมันมากๆเลยเพราะว่าในส่วนของเรื่อง detail จุดขยับ accessory หลายอย่างที่เขาทำออกมาเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับทำให้จุดติเจ้าตัวเนี้ยไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่เลยหลังจากที่ผมได้เล่นมาแต่ถึงไม่มีแต่ก็มีนะครับในส่วนของหักคะแนนนะครับในส่วนของเจ้า moderoid Shin Getter 1 คงจะเป็นเรื่องของใบมีดที่แขนที่ค่อนข้างจะเปราะนะครับคือมันอ่อนมากถ้าเราไปบิดแรงๆไปโดนมันแรงๆเนี่ยหรือว่าแบบทำมันตกเนี่ยอาจจะหักได้อาจจะบินได้นะครับก็เลยเป็นหนึ่งข้อเสียที่ผมขอหักไปก่อนนะในส่วนของใบมีดที่แขนอีกเรื่องนึงก็คงจะเป็นในส่วนของใบหน้าของเจ้าตัว Shin Getter นี่แหละที่มันค่อนข้างจะเล็กไปทำให้เวลาที่เราถ่ายรูปหรือว่าเวลาเราซูมรายละเอียดใกล้ๆเนี่ยจะไม่ค่อยเห็น detail ของใบหน้าของมันเท่าไหร่ก็หักจุดนี้ไปอีก 0.5 คะแนนนะครับรวมแล้ว Shin Getter ตัวนี้ผมให้อยู่ที่ 9.5 เต็ม 10 นะครับผมก็หาจุดตัดยากมากนะครับส่วนผมเนี่ยหาได้แค่จุดเดียวแล้วก็ใบหน้ามันเท่านั้นนะครับผมก็จบแล้วนะครับกับการรีวิวตัวของ moderoid Shin Getter 1 นะครับก็ใครที่รับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะฮะก็อย่าลืมไปกดไลค์ Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆในchannel ของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่มีข้อมูลเพิ่มเสริมเติมแต่งอยากมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาให้ผมได้รับฟังรับอ่านด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ